สูญสิ้นแล้วภูมิพลมหาราช ภูวนาถดั่งร่มไทรไทยทั้งผอง ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจไทยปรองดอง พระผู้ครองแผ่นดินเพื่อผองไทย สิบสาม ตุลาวิปโยคแดนสยาม ทั่วเขตคามโศกสลดสะเทือนไหว ขอพระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัย ท้าสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์ ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัท HoneyAndFriend Entertainment จำกัด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับผมมาตามหาคนไทยหัวใจไม่ท้อของเราในวันนี้นะครับซึ่งเขาเป็นเจ้าของบ้านสวนที่ร่มรื่นแห่งนี้นะครับ เรื่องราวของเขาจะเป็นยังไงเขาชื่ออะไรแล้วมีความน่าสนใจยังไงตามผมมาเลยนะครับ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งมันหนึ่งเมื่อไหร่ก็โดนมือขวาลงทันทีเท้าขวาก็ขึ้นก่อนหนึ่งสองคือเท้าซ้ายหนึ่งสองสามสี่หนึ่ง เสมอเสมอไหม ยิ่งเร็วจะต้องใช้ข้อมือเยอะยิ่งเร็วยิ่งรีแลกซ์ยิ่งสบายขึ้นจะจะ อ่า
อ้า
โอ้ยพี่ปานสวัสดีครับพี่ครับ
ว
พี่ครับกราบสวัสดีครับพี่ครับ
มาช่วงเวลาเหมาะเลยเนี่ย
โอ้โหขอบพระคุณมากเลยสามารถมาเที่ยวหากันครับพี่
คุณผู้ชมครับ ก็นี่คือคนไทยหัวใจไม่ท้อของเราในในวันนี้นะครับผมเชื่อว่าทุกคนรู้จักคุณเชษฐ์สมายบัฟฟาโลนะครับทำไม
เด็กๆหวัดดีลุงปั่นด้วยแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่
ลุงปั่นไพบูลย์เกียรติเขียวแก้วเขาเป็นนักร้องศิลปินกิตติมศักดิ์มากวันนี้มีครูคันชิตมาด้วยก็มา
อ๋อสวัสดีครับคุณครูครับ
ครับผมครับก็
นี่
กำลังติวเด็กครับผมครับใช่ครับ
นี่ กำลังติวแดด เฮ้ยแล้วจะสอนนี้ทุกวันไหม
ก็ เฉพาะผมวันที่ผมแบบ สบายๆแบบไม่ค่อยมีภารกิจอะไรมากมายผมก็จะสอนแต่ว่า วันอื่นๆครูชิดเขาก็สอนต่อเด็กๆพวกเนี้ยทุกคนน่ะเดี๋ยวปิดเทอมเขาจะใครที่ชอบตีกลองเขาก็เรียนกลองใครชอบกีตาร์ก็จะเรียนกีตาร์
แล้วเรียนกับครูเชษฐ์นานยัง
นานแล้วครับ
ครูเชษฐ์เก่งไหมเนี่ย
เก่งครับ
เชษฐ์และที่อยู่ตรงนี้มีมีใครมีมีแววบ้างเนี่ย
มีน้องบอสที่มีแววเพราะเขาเองอ่ะเขามาเรียนกลองแต่ว่าถ้าเกิดเขาฝึกทุกวันอ่ะเขาเก่งไปนานมากแล้วแต่ก็เอาได้ใช้ได้อยู่ไม่ขี้เหร่แต่ว่าเขาติดมีภาระเยอะคือต้องเรียนหนังสือด้วยแล้วสองคือว่าเขาก็เรียนร้องเพลงด้วยก็เป็นนักร้องตามแบบผมเลยหมดเลย
อ๋อใช่เด็กๆต้องเรียนหนังสือ โชว์ได้ไหม
ได้ครับ
อ่าเดี๋ยว
อ่าดีมากดีมากเดี๋ยวนี้โชว์ให้ลุงปั่นดูนะอ่าเพิ่มกระเดื่องอีกตัว
เดี๋ยวโชว์เหรอ
ตุ้มโป๊ะตุ้มตุ้มโป๊ะตุ้มตุ้มอ่า เอาพวกเราตบมือนะพวกเราตบมือ อ่าดีแหลกสบายสบาย อ่า ตีไม่กบ
มีน้องๆหลายคนไหมที่ได้เรียนกับเราไปแล้วก็ตอนหลังก็ได้เอาไปใช้ประโยชน์
เยอะมากครับตอนนี้มีชื่อบาสคนนะครับเขาก็เข้ามหาลัยได้มีเงินเดือนหลายหมื่นบาทแล้วก็เขาแบบไม่มีแต่คนแย่งตัวไปเล่นวงนู้นวงนี้แม้แต่หน่วยงานราชการก็ยัง ให้เขาไปเล่นใน
เรามีกฎเกณฑ์ไหมที่จะคัดเด็กมาเรียนกับเรา
ไม่เลยครับผมเปิด กว้างเลยเขาอยากจะฝึกอะไรผมก็ให้ฝึกนั้นไม่ไม่เคยตีกรอบเขาไม่ชอบดนตรีก็ชอบกีฬาผมก็ให้ฝึกกีฬาครับ
ลูกศิษย์ก็ตีไปแล้ว ไหนคุณครูโชว์ท่านผู้ชมหน่อยสิ
อ่ะได้ครับผมเดี๋ยวผมจัดให้สักเล็กๆน้อยๆนะครับ
เอานี่
รับดิเอาไม่รับอ่ะโอ้โดนหัวเลยว่ะ ไม่รับอ่ะให้ไวดิ
เชษนอกจากสอนน้องๆให้เขามาเรียนรู้
ครับ
การตีกลองกับเราแล้วเนี่ยมีสอนวิชาอื่นไหม
ครับ มีร้องเพลงแล้วก็จะมีการเกษตรทางด้านเกษตรอ่าเราจะให้น้องๆเนี่ยได้รู้จักกับการปลูกผักปลูกอะไรที่เราไว้กินกันได้เวลาไปบ้านเขาสามารถปลูกกินเองโดยปลอดสารพิษเพื่อประโยชน์ของร่างกายและ พ่อแม่เขาคุณยายเขาคุณย่าอะไรต่างๆเขาก็ได้กินของดีครับ
เดี๋ยวเมื่อกี้บอกแปลงผงแปลงผักไอ้ที่สวนครูอะไรต่างๆใช่ไหมเฮ้ยพี่อยากไปดูอ่ะ
ครับ ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ
อา
ไปเดี๋ยวพาลุง่ป่านไปเดินสวนก่อนพวกเราช่วยกันเก็บแล้ว
เอ๊ะที่สวนแห่งนี้เนี่ยมีทั้งไม้ใช้สอยและก็ไม้กินได้ใช่ไหม
ใช่ครับผมผมเนี่ยจะมีไม้แบบทั่วไปอย่างเช่นพยุงสักทองประดูประดูชิงชันกันเกาเนี่ยคือเราเหมือนว่าเราปลูกตอบแทนแผ่นดินที่ว่าเราให้ความร่มเย็นเป็นสุขแล้วก็ห้ามโค่นต่อให้ผมตัวตายไปแล้วแต่ต้นไม้ก็ยังอยู่เพราะเป็นไม้สงวนแต่ว่าเราเองต้องกินต้องใช้เราก็ต้องมีพวกมะนาวมะพร้าวมะกรูดอะไรเงี้ยเราต้องมี
อืม อ๋อ
แล้วก็พืชสวนครัวที่ใช้ชีวิตประจำวันเดี๋ยวผมจะต้องพาไปดูให้ทั่วเลยเชิญทางนี้ครับพี่
ว่าสวน พาไป อ่ะไปไปไป
จะเป็นพวกโซนของกินเดี๋ยวเราไปดูกันตรงนู้นพี่ครับ
อืม บ่อน้ำ
บอล
นี่ใช้สำหรับที่นี่หมดเลยป่ะ
คือสำคัญที่สุดคือเราต้องสำรองบ่อต้องสำรองเรื่องสระก่อนเวลาทำการเกษตรน่ะถ้าเกิดทฤษฎีใหม่เนี่ยก็ต้องเป็นอ่าสามสิบสามสิบสามสิบสิบก็คือสามสิบแรกก็คือหมายความว่าเราต้องมีสระน้ำ
อืม อ่าน้ำน้ำอ่าเป็นปัจจัย
ไออ่าสามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าหลังต่อไปเราต้องมีข้าวปลูกข้าวไว้พอกินพอใช้
เออ
ไอ้สามสิบต่อไปก็คือว่าเราต้องมีพืชผลพวกผักสวนครัวที่เรากินชีวิตประจำวันแล้วก็
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายคือที่อยู่อาศัยนี่ครับพี่ปันมะนาวผมเป็นไงครับ
เฮ้ยนี่มะนาวหรือส้มเฮ้ยทำไมลูกใหญ่แล้วไง
ชมลูก นี่พี่ปันดูเป็นไงครับมันคือว่าเราต้องดูแลดีๆ
นี่แล้วเราก็ปล่อยให้มันเติบโตตามธรรมชาติเหรอ
ปล่อยตามธรรมชาติอ่ะถ้าเกิดเป็นไม้ผลก็เหมือนเอาเอาต้นไม้ไปฝังดินแหละ เราต้องให้ปุ๋ยปุ๋ยคอกปุ๋ยมูลสัตว์ขี้วัวขี้ไก่
แล้วมันคุ้มเหรอตอนที่เราดูแลเราต้องซื้อปุ๋ยเราต้องซื้อใส่ยาอะไรให้มันไปอย่างเงี้ยไอ้ยาอะไรต่างๆเนี่ย
พี่มันถูกถูกกว่าพวกเคมีใดๆทั้งนั้นเลยพวกนี้มันถูกคนรู้จักเนี่ยเขามีฟาร์มไก่เราไปขอเขาเราเอาน้ำจุลินทรีย์ไปแลกเขาเขาก็ให้มา
อ๋อเฮ้ยเชษแล้วมีอะไรจะโชว์พี่อีก
อ่ามะละกอต้นเล็กกระเปียกเดียวแต่มีลูกมาเริ่มเทิมอ่าเดี๋ยวไปดูตรงนี้ไปนี้พี่ปานพี่ครับพี่ปานเทิร์นนี้ครับพี่ดูนะ
อ่าไปดูไปดูไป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 
ว่าเนี่ย
เฮ้ย
ถ้าเราบำรุงไม่ดีสงสารต้นแน่นอนเลยเนี่ยก็คือเนี่ย
เฮ้ย มันจะรับไหวเหรอเนี่ย
เนี่ยก็พี่เนี่ยพี่เนี่ยกำแค่กำมือเองแต่ว่าเนี่ยลูกเนี่ยโอ้โหเห็นไหม
โอ้ โอ
สง้สารต้นเลยแต่เราต้องบำรุงให้ถึงไงพี่ไม่งั้นมันต้นมันจะโทรม
นี่ แล้วเวลาเราจะปลูกเนี่ยเราเน้นพันธุ์ไหมบางคนเขาบอกว่าเอาพันธุ์พอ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 มันเป็นพันธุ์ที่เขายอดฮิตเดี๋ยวเขาก็จะเอาไปกินเอาไปขายอ่ะ
อืม ผมไม่เลยขั้นต้นผม อ่าความสุขเนี่ยมันเกิดที่ใจเรา
อืม
มันทำอะไรแล้วเกิดความสุขเนี่ยเราแค่มาปลูกมะละกอเราเกิดความสุขแล้วแล้วมันออกผลเราเกิดความสุขแล้วเดี๋ยวนอกนั้นจะไปไหนล่ะเรื่องการกินกับเรื่องเงินก็ตามมาเองครับ
พี่อยากเห็นอย่างอื่นอีกอ่ะ
เดี๋ยวผมพาพี่เดินรอบเลยวันนี้
เออ
นะโดม
เดี๋ยวไปดูไปดู
รอบสวนเลยวันนี้เต็มที่ครับพี่เดี๋ยวเชิญเลยครับพี่
เท่าที่ดูเนี่ยนะเชษมีความรู้เรื่องการเกษตรพอสมควรเลยถามจริงมีพื้นฐานเรื่องการเกษตรไหม
ผมไม่มีพื้นฐานแต่ว่าคือผมอะผมเกิดที่นี่ก็เคยเห็นมาบ้างแต่ว่าไปโตที่กรุงเทพแล้วกลับมาใช้ชีวิตที่เนี่ยสุดท้ายเนี่ยก็คือว่า เริ่มแรกก็ทำลองผิดลองถูกก็เลียนแบบธรรมชาติกระปลูกไปตามความรู้สึกความเข้าใจรดน้ำไปอะไรเรื่อยๆอ่า
ไม่มีครูไม่มีเอ่อมีมีตำราอะไรไหม
สองปีแรกไม่มีครูเลยทำเองจนขุดจนดินแตกจนมือแตกจนอะไรตัวดำเมี่ยงไปหมดสองปีแรกพอปีที่สามถึงมาเจอเกษตรตำบลก็เห็นความบ้าของผมที่ว่าขยันปลูกเขาเป็นคนที่ชอบคนปลูกต้นไม้อยู่แล้ว
อืม
เขาเลยเข้ามาหาผมเขาเลยมาแนะนำ นี่ความรู้มาถึงตัวเราเราก็เอาสบายแล้วทีนี้รู้ละวิธีการจะทำอะไรต่างที่ไม่ได้ผลผลิตไม่ได้เอาเหมือนเอาต้นไม้ไปฝังดินปลูกให้มันแบบว่าได้ผลผลิตไปเลยไหนจะปลูกแล้วก็เลยใช้วิธีการที่มันเป็นทฤษฎีแนวใหม่
อืม
ทฤษฎีเกษตรแนวใหม่ก็คือเกษตรพอเพียงที่เรารู้จักกันชินหูชินชินหูกันอยู่ตลอดเนี่ยนะ
แล้วนานไหม ไอ้บ้านสวนร่มรื่นแห่งนี้เนี่ยมันจะสำเร็จเป็นอย่างเงี้ย
ต้องอดทนรอคอยครับสิบกว่าปีแต่ว่าเริ่มใช้ได้นะได้ได้กินได้อะไรเนี่ยห้าปีเนี่ยรู้เรื่องละ
เราหวังไหมว่าเราจะทำเป็นเป็นเกษตรเป็นเรื่องเป็นราวเพื่อจะเอาผลิตผลไปขายหรือตอนแรกจะเอาเพิ่มมาบริโภค
ตอนแรกนี่คิดว่าทำไงเรามีกินก่อนผมฝันว่าเออผมเดินไปอยากหยิบอันนี้กินอยากสิ่งที่เราชอบอย่างมะม่วงผมก็ชอบมะม่วงแรดผมก็ปลูกมะม่วงแรดทำไงจะได้กินแค่นั้นนะครับอยากกินข้าวที่เราปลอดสารแล้วก็ปลูกข้าวกินเอง
เชษเล่นดนตรี
ครับ
ยังเล่นอยู่ไหม
ดนตรีผมเล่นอยู่ก็ตอนนี้เป็นการปกติผมจะเล่นอยู่วงเชษสมายฟโลผมจะเป็นนักร้องแล้วก็จะมีน้องๆมา backup ก็คือเป็นลูกศิษย์เป็นน้องๆแต่ว่าตอนนี้กำลังรวมตัวของสมายฟโลซึ่งจะมีซิงเกิลใหม่ออกไปเร็วๆนี้ก็จะเป็นการเล่นคอนเสิร์ตเฉพาะวงสมายฟโลอย่างเดียวครับ
อย่างนี้ถ้าให้เลือกว่าอยู่แบบแสงสีที่มีแฟนคลับกูกรีดการอะไรอย่างนั้นกับเลือกที่อยู่ธรรมชาติแบบนี้แสดงว่าเราชอบ การอยู่แบบนี้สิ
ชีวิตแบบนั้นผมผ่านมาเยอะมากเลยพี่มันเป็นเขาเรียก สุขบนความทุกข์ในความเฮฮาปาร์ตี้ว่าเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราขับรถไปเกิดอุบัติเหตุเราไม่รู้ว่าเวลานั้นเราเราดื่มด้วยอะไรเงี้ยมันคืออยู่กับความอันตรายทั้งนั้นเลยแต่อันเนี้ยคือ
อ๋อ
มันอยู่สงบเย็นมันมีความสุขเราก็ทำให้เกิดเป็นประโยชน์กับชีวิตเราแล้วก็มันเป็นสุขที่แท้จริงทุกอย่างมันเป็นใช้หลักของธรรมะธรรมชาติธรรมดาผมไม่ได้เป็นคนธรรมะธรรมโมนะครับแต่ผมอะมีหลักธรรมะมาควบคู่เท่านั้นเอง แล้วมันจะเกิดเป็นสุขว่าเราไม่ต้องไปโลภมากไม่ต้องไปอะไรละไม่ต้องไปดิ้นรนแสวงหาให้มันเกิดทุกข์ไม่ต้องไปเหน็ดเหนื่อยอะไรมากทำแล้วเกิดความสุขก็ทำ
อืม พอมาอยู่ที่นี่แล้วเริ่มทำอะไรก่อน
อย่างแรกคือปลูกปลูกข้าวก่อนแต่แต่ปลูกต้นไม้ไว้แล้วนะพี่เพราะเรามีน้ำเนี่ยตรงเนี้ยสวนเนี่ยน้ำเนี่ยมันจะต้องอ่าอมความชุ่มชื้นไว้ตลอดก็ด้วยต้นไม้ก็ต้องดูดซึมซับความชุ่มชื้นไว้ทั้งหมดไม่ให้น้ำมันแห้งหายเร็วเราก็ต้องปลูกต้นไม้ล้อมรอบพอผมได้ที่อยู่พักอาศัยแล้วผมก็ไปปลูกข้าวผมต้องการกินข้าวที่ดี มีประโยชน์แล้วให้คนรอบข้างได้กินข้าวดีๆผมก็ไปปลูกเองทำปลูกข้าวจากเล็กไปใหญ่แล้วทีนี้ อพอมันเริ่มเชี่ยวชาญมันแข็งแรงแล้วแข็งแกร่งแล้วมีทีมงานชาวบ้านมาร่วมกับผมแล้วก็มีคนมาซื้อทั่วประเทศแล้วทีนี้ก็มีชาวต่างชาติจะมาให้ส่งออกไปแต่ผมก็บอกผมไม่เอาแต่ผมติดต่อให้ได้ผมติดต่อชาวเกษตรกรพอเพียงของประเทศไทยติดต่อให้เขาดีลกันไปเองเลยเขาก็ดีลกันเองได้ส่งออกแต่ข้าวของผมเนี่ยผมมั่นใจว่าเป็นข้าวของดีผมก็เลยจะอยากให้คนไทยเนี่ยกินของดีแต่ตอนหลังเนี่ยผมไม่ไม่ไม่ได้มาทำนะพี่เพราะว่าน้ำมันน้อยมันคือน้ำแล้งผมก็เลยเปลี่ยนเป็นว่าประหยัดน้ำผมก็เลยมาปลูกผักคนก็ยังเรียกร้องอยู่นะข้าวหอมนิลข้าว
อืม เหรอครับ
ไรซ์เบอร์รี่ผมอะคนเรียกร้องอยู่แต่ผมบอกว่าเว้นก่อนเราต้องรู้รู้ตัวเองแล้วดูกำลังตัวเองด้วยแล้วก็ดูว่าทรัพยากรเราพอหรือเปล่า
อืม
เราต้องดูรอบข้างรอบทุกอย่างครับ
พอพูดถึงเรื่องผักเนี่ย
ครับ
มันเป็นแปลงที่เราจะพาผู้เด็กไปหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับเดี๋ยวจะมีเด็กๆมาปลูกเพราะว่าผมตอนเนี้ยวันวันหยุดของเขาเนี่ยวันวันไหนแล้วแต่วันหยุดผมจะเรียกมาติวติวเข้มในเรื่องการที่เขาจะต้องมีอาชีพ ในในวิชาชีพด้วยก็เป็นแปลงที่ปลูกข้าวแหละแต่ผมปรับมาเป็นอีกปันแล้วเดี๋ยวผมจะให้พี่ปั่นดูครับพี่มันน่ารักดี
เหรอ เออพี่ได้เรียนรู้ด้วย
ได้พี่คือแล้วก็อย่างหนึ่งคือพี่ก็เป็นคนที่ชอบในด้านธรรมชาติที่พี่
เออช่วยชอบพี่ชอบพี่พี่ยอมรับพี่ชอบ
ปลูกต้นไม้อยู่แล้ว นั่นแหละพี่ก็ปลูกต้นไม้ถูกทางแล้วพี่สุดยอดแล้ว
เนี่ย
ช่วยช่วยชาติด้วยจะได้ผลผลิตหรือยังไม่เกี่ยวแต่อากาศดีก่อนครับ เดี๋ยวไปดูเด็กๆเขาปลูกผักครับ
อ๋อ
ใช่ครับพี่ปันอย่างนี้เขามีผมมีนักวิชาการสองคน
ครับ
เขาจะมาอยู่กับผมเป็นทีมเดียวกันสามคนเนี้ย
ครับ
มีเนี่ยอันนี้ป่ามานพครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้นี่หมอก๊อฟครับ
สวัสดีครับหมอ
ครับผมเขาก็จะมาช่วยเด็กๆมาสอนเด็กๆเออนอกจากจะเรียนหนังสือแล้วเราต้องทำกินเองเป็น
โอ้
ดูตัวอย่างหมอก๊อฟจะทำให้ดูว่าเออตรงนี้มันเป็นยังไง
อ่า รู้ทำอะไรอยู่ครับ
ปลูกผักค่ะ
รู้ไหมมันมีประโยชน์ยังไงบ้างที่ปลูกผักเนี่ย
เอามาให้ทำกับข้าวให้กินตอนเช้าได้ค่ะแล้วก็เอาไปฝากย่าได้ค่ะ
โอ้
โอ้โหหนูมาบ่อยไหม
บ่อยค่ะ
น่ารักน่ารัก
ถ้าพวกเด็กๆและน้องๆอย่างนี้
อืมครับครับ
เออใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์อย่างนี้มันเป็นประโยชน์จริงๆนะเนี่ย
จริงครับดีกว่าเขาไปทำอย่างอื่นดีเขาดีกว่าเขาไปเล่นเกมดีกว่าเขาไปอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
มันมีแปลงนี้แล้วมีแปลงไหนอีกไหมเนี่ย
มีเดี๋ยวผมจะพาไปดูของที่ทิ้งขว้างแล้วเอามาใช้เป็นประโยชน์เดี๋ยวไปดูกันครับผมครับ
อ่าไปเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวดู
เดี๋ยวผมให้พี่ปั่นมาดูสิ่งที่ว่าเราเหลือใช้อานั้นตังโอหรือว่าคลื่นช่ายของเรานะครับตรงนู้นตรงริมนู้น
อืม
ก็จะเป็นว่าสมมติเขาทำมื้อเนี่ยทำก็ต้มรากเขาเก็บไว้เรา แล้วก็รากก็ปลูกปลูกปลูกพอปลูกปลูกปลูกเราได้กินใหม่กันเห็นไหม
อ๋อ เราทำการเพาะปลูกอะไรสักอย่างเนี่ยมันตามสภาพสิ่งแวดล้อมแล้วก็ตามสภาพสิ่งที่เรามี
ครับ เรามีแต่ก่อนเป็นผืนหน้าทั้งหมดเลยครับแต่ผมมายกตรงเนี้ยเพื่อว่าพอบางทีหน้าน้ำมาเราทำอะไรไม่ได้น้ำท่วมเลยครับทีนี้ที่ผมก็ต้องยกคันขึ้นมาอย่างนี้ไงเพื่อใช้อาศัยปลูกผักกินและส่วนน้องนาก็ยังมีอยู่
คือ เฮ้ย เฮ้ยแต่พี่พี่แปลกใจมากเลยเชษทำได้ไงอ่ะอันนี้พี่มองว่าเปรียบเทียบกับตัวพี่นะเป็นนักดนตรี
ครับ อืม
ร้องเพลงแล้วอยู่ดีๆมาทำงานเกษตร
อืม คือตอนแรกเนี่ยมันกว่าจะได้เนี่ยผมท้อกับหลายท้อเหมือนกันนะถึงบอกค่าของเมล็ดข้าวเนี่ยพระแม่โพธิ์ศพเราจะต้องเห็นคุณค่ามากนะเพราะกว่าจะผลิตได้นะเราได้เสร็จแล้วเก็บเกี่ยวมาแล้วเราต้องมาตากข้าวเนี่ยแล้วเราจะขนย้ายกว่าจะเก็บแต่ผมทำสำเร็จเพราะความมุมานะความอดทนผมใช้หลัก
อืม
พ่อหลวงเลยต้องเป็นคนที่ภาคเพียรอดทนพยายามและต้องเป็นคนที่ใฝ่เรียนรู้
ปลูกข้าวครั้งแรกเนี่ยได้ผลผลิตดีไหม
ครับ ได้ผลผลิตที่มันเยอะมากจนว่าผมกินไม่ทันผมไม่ให้ คนเนี่ยกินคนเขาไม่ทราบว่ามันเป็นอะไรข้าวดำไม่อะไรยังไงมันเป็นข้าวม่วงข้าวอะไรเงี้ย ผมให้กินแล้วผมบอกอธิบายเขาไม่กินแต่บางคนอธิบายไปเขากิน ผมก็ให้ไปเขาหายจากเหน็บชาตาฟางหรือว่าอะไรต่างมันต้านอนุมูลอิสระพวกมะเร็งพวกคอเลสเตอรอลสูงอะไรต่างด้วยทีนี้เสร็จแล้วปุ๊บพอมันเหลือเยอะมากมันผลผลิตมันเยอะมากไงพี่ผมเอาไปทำบุญแม้แต่ว่ากระทั่งวัดพระพุทธบาทน้ำพุเนี่ยใช้
เออ ครับ
ข้าวหอมนิลเนี่ยกินต้าน เอช ไอ วี ให้คนไข้ผู้ป่วยที่เป็นโรคเอดส์กินข้าวหอมนิลปลอดสารผมว่าตรงสเปคผมเลย
เออ
ผมเหลือจนเอาไปทำบุญได้
ก็แสดงว่าเชษเป็น เหมือนเกษตรกรรุ่นแรกๆที่จะมาเริ่มใช้ ไม่ไม่ไม่ใช่สารเคมี
ใช่ครับเขาใช้ความที่แบบว่าเป็นมันเขาเพื่อจะเอาผลผลิตเยอะผลผลิตเยอะบางทีก็ใส่เคมีลงไปแล้วมันได้รวงใหญ่อะไรปุ๊บแต่ว่าหารู้ไหมดินมันตายลงไปเรื่อยๆไงพี่
เออ
อย่างผมเนี่ยผมจะใช้ขี้วัวขี้ควายใช้ปุ๋ยแบบพวกนี้มันคือว่าดินมันดีขึ้นเรื่อยๆแล้วมันอยู่กับเราเยอะแล้วก็ผลผลิตเรามันจะมาช้าแต่เรามาชัวร์
อ่า
เราอยู่ตลอดกาล
เรามานาน
แล้วเราลดประหยัดต้นทุนไงลดประหยัดปุ๋ยนะของผมจะเป็นอย่างนี้
อ๋อ
แล้วก็ไอ้สิ่งที่ปลอดสารเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ย มีคุณค่า คุณค่าคือแปลว่าในตัวเราและผลผลิตของเรา เขาเรียกว่า
อืม
เราไม่ต้องไปง้อคนมาซื้อถ้าของเรามีคุณภาพจริงเขาต้องมาซื้อเราถึงสวน
ไม่มีไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางด้วย
ไม่ต้องเลย
เออ
โอ้โหผมเนี่ยเราเราเราอยู่ที่ความความพึงพอใจที่จะขายครับ สมมติเขาขายโลหกสิบเราอาจจะขายโลแปดสิบเรื่องเราเราตั้งราคาโลเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่ความพอใจของเรา
อืม
ไหนๆที่ปันเนี่ยให้เกียรติมาถึงโรงทานเชษแล้วก็สวนเชษแล้ววันนี้ผมขออนุญาตพาพี่ปันดูแปลนที่ผมกำลังจะขึ้นเป็นท่องเที่ยวการเกษตร
อ๋อ
เป็นจะเป็นนวัตกรรมใหม่เป็นทฤษฎีใหม่ แห่งการท่องเที่ยวเชิงการเกษตรค่อยๆเดินชมแถวๆนี้ก่อน
อ่ะโอเค
แล้วเดี๋ยวตรงนู้นอันนั้นไฮไลท์ผมเลยครับพี่ปันครับเชิญครับพี่
โอเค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  และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของความสุขที่เชษได้รับจากการใช้ชีวิตที่พอเพียงนะครับเขาปลูกเองขายเองกินเอง และเมื่อมีมากพอเขาก็คิดถึงการเป็นผู้ให้ซึ่งนั่นยิ่งทำให้เขาเป็นผู้ที่ร่ำรวยความสุขความสุขที่เกิดจากการเป็นผู้ให้และในสัปดาห์หน้าเราจะมาติดตามกันต่อไปว่า บทบาทของการเป็นผู้ให้ของผู้ชายคนนี้เป็นอย่างไรในวันนี้ผมและเชษต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
ทุกอย่างมันเป็นใช้หลักของธรรมะธรรมชาติธรรมดาผมไม่ได้เป็นคนธรรมะธรรมโมนะครับแต่ผมอะมีหลักธรรมะมาควบคู่เท่านั้นเอง แล้วมันจะเกิดเป็นสุขว่าเราไม่ต้องไปโลภมากไม่ต้องไปอะไรละไม่ต้องไปดิ้นรนแสวงหาให้มันเกิดทุกข์ไม่ต้องไปเหน็ดเหนื่อยอะไรมากทำแล้วเกิดความสุขก็ทำแต่ผมทำสำเร็จเพราะความมุมานะความอดทนผมใช้หลัก
อืม
พ่อหลวงเลยต้องเป็นคนที่ภาคเพียรอดทนพยายามและต้องเป็นคนที่ใฝ่เรียนรู้